สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคงพันตุลากันมาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ ก็จะมีน้ำพริกมี แคบหมูมีหมูแดดเดียว มีขิงมี ผักลวกแล้วก็ผักสดแล้วก็มี ถั่วลิสงทอดค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องมา หิวข้าวแล้วค่ะมาเลยค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ แซ่บๆน้ำกันเลยค่ะ มาคุริดไหม มียุงพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะ FC มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ก็จะมี แคบหมูค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แคบหมู นี่ค่ะ แคบหมูที่ทำเมื่อตอนเย็นนี่ค่ะ วันตอนเย็นนี่ค่ะ อันนี้ก็หมูแดดเดียว แล้วก็น้ำพริก ถั่วลิสงทอดแล้วก็ขิงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักลวกแล้วก็ผักสด มาค่ะคุณเรียกขา เอาช้อนกลางมาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ หิวไรแล้วค่ะพี่น้องนะ โอ้น้ำพริกสูตรคูริเตอร์เมืองเนี่ยค่ะ น้ำพริกหนุ่มนี่ แซ่บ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  แล้วก็ผักลวกเลยค่ะ ผักลวก ฝีมือคูริเตอร์
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับ
<laughs> สำลีเสียงดังฟังชัดค่ะพี่น้อง
น้ำพริกหนุ่มนะครับ แต่ว่าสำเร็จไม่หนุ่ม น้ำพริกหนุ่ม แต่ตัวคนทำนะสำเร็จไม่หนุ่มครับ เขาเรียกว่าอะไร อายุมาก
น้ำพริกฝีมือคูริสสุดยอดเลยค่ะ แซ่บแซ่บคูริส ผักสด มีขิงพร้อมด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย ขิงมากินกับน้ำพริกตุ้ยเลยค่ะเนี่ย ตุ้ยน้ำพริกด้วย แซ่บ ตุ้ยตอนละคำเลยค่ะ อร่อยปะคะ แซ่บบ่ ฝีมือเจ้าของเองแม่นบ่ <laughs> น้ำพริกฝีมือผู้เล็ก แซ่บขนาดพี่น้อง ป้าดคือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้บ่นะ สุดยอดเลยเด้อค่ะ มาบัดนี้ ใส่หลายบ่ได้เด้อ เผ็ด เผ็ดเด้อพี่เด้อ น้ำลายไหลแตกเลย
ปลาร้าปลากระเดมาใส่ ปลาร้ากับปลากระเดมาใส่ครับ มะเขือเทศใส่
ไปหาได้เนาะ ปลาร้าปลากระดีนะ อยากได้เนาะ
กรอบดีครับพี่น้อง เสียงดังกรอบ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 เลย
เอากระดาษด้วยนะ แซ่บค่ะพี่น้อง อ่ะ เรียกกระดาษ แซ่บแซ่บ คุ้มพันเห็ดแล้วค่ะ ถั่วลิสงแก้เผ็ดพี่ฤทธิ์ แก้เผ็ดได้เลย เผ็ดเหมือนกัน
<coughs> นึกว่าจะไม่เผ็ด
ขิงพี่น้องขิง ขิงเนี่ยแซ่บขนาด ตุ้ยไม่ต้องตุ้ยหลายพริกคุริตำเผ็ดเผ็ด มีเห็นทองยาวยิง แซ่บค่ะพี่น้องแคบหมูแซ่บแซ่บค่ะ กูเลยกินผักต้มกุมพันกินผักสด กันเด้อค่ะพี่น้องกุมพันก็อิ่มแล้วค่ะ กินข้าวมาได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชม คำพันธ์ก็ ซาบซึ้งในพระคุณค่ะที่ท่านได้เข้ามาเยี่ยมชม วันนี้ก็ได้กินข้าว เกือบ2 ทุ่มค่ะพี่น้องเพื่อได้เฮ็ดแคบหมูแล้วค่ะ เฮ็ดโดนอยู่ค่ะแคบหมู แคบหมูก็ทำตั้งแต่นั่นเลยค่ะ เฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดแคบหมูเฮ็ดหมูแดดเดียวแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกินยามมื้อแลง ตัวนี้ได้กินก็ นี่แหละค่ะ เกือบ2 ทุ่มค่ะพี่น้องเกือบ2 ทุ่ม แต่ก็กินไม่เยอะหรอกแต่ว่าดูพวก พริกผัก ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ได้มียุงนะคะยุงตัวน้อยๆนะคะ ไล่ยังไม่ทันได้ออกไป ยุงน้อยมันมากวนตัวนึง กินขิงกินผักสดแล้วรู้สึกว่าที่สบายท้องค่ะพี่น้องน้ำแมลง ที่ไม่แห้งท้อง กินกับน้ำพริกแต่ว่าพอกินไหลมันเผ็ด เนี่ย แล้วผักอันนี้มันก็แซ่บอยู่นี่ค่ะ แซ่บ กรอบดี แซ่บบ่ปุริ กินบ่ปากบ่ติงเลย ปุริเป็นคน ตำแจ่วค่ะมื้อนี้แซ่บ สูตรเด็ดมันบ่ สูตรเด็ดคุริค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ คุริอิ่มยังคะ ยัง อิ่มแล้วค่ะ กุมพันธ์ครับกินคุริกินข้าวแซ่บนี่แล้วค่ะพี่น้องยำแมลงกินบ่ค่อยหลาย ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ